สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับเจ๊โบโปรดักชั่นและ
เสี่ยมอสซอยบอย่าง
เราสองคนจะไปซื้อรถ
นะครับเป็นรุ่นไหนติดตามได้เลยนะครับว่า บรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า
เดี๋ยวไปดูกัน
ถึงแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโรงสีนาป่านะคะ
นี่ก็ มารอลูกค้าครับนัดเจอลูกค้าลูกค้าขี่รถมารับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมก็หลังจากได้ ขี่รถมาไกลนะฮะ นะครับก็ดูเอกสารดูรถนะครับ ดูเรียบร้อยนะครับ รถก็เรียบร้อยดีครับตรงที่น้องบอกทุกอย่างนะ ผมก็บอกน้องไปว่า ถ้าซื้อ ถ้าคนอื่นมาซื้อนะ ก็จะโดนเขากดราคานะแต่สำหรับพี่ พี่ไม่กดราคาพี่ก็ให้ตามราคาที่น้องบอกเลยนะครับ น้องบอกรถสวยตามที่น้องว่าผมก็ให้ราคาตามที่น้องขอนะครับนะครับผมไม่กดราคาน้องนะ นะครับ ผมไม่กดราคานะผมซื้อ ซื้อรถนะครับยังไงมันก็ไปต่อได้อยู่แล้วครับแต่สำหรับ บางคนที่ไปซื้อนะครับก็ ไม่คิดสงสารลูกค้านะครับแต่สำหรับเรา เราเอื้อเฟื้อนะครับเผื่อแผ่นะครับ สำหรับลูกค้าที่น่ารักนะครับแล้วก็ ซื้อทุกคันดันทุกเคสนะครับราคาไหนเราไหวเราซื้อหมดนะครับ ไม่มีกดราคานะครับไปถึงหน้างานแล้วไปกดราคาลูกค้า ไม่ใช่เราแน่นอนครับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ครับสำหรับเคสนี้นะฮะ น้องก็จะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์นะครับ ไฟแนนซ์ให้เท่านี้พี่นะครับแต่ว่าเรื่องเอกสารมันยุ่งยากต้องไปผ่อนแล้วเป็นดอกนะครับนะครับต้องเสียดอกเสียค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ แต่น้องก็บอกว่า ถ้าพี่ซื้อ ราคานี้หนูก็ขายนะฮะผมก็ตัดสินใจซื้อในราคา ที่ไฟแนนซ์ให้นะ นะครับน้องก็พอใจต่างคนต่างพอใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะ ส่วนคันนี้ก็จบเคสเรียบร้อยครับ นะครับดูรถดูเอกสารครบจ่ายตังค์ก็โอนเงินให้น้องนะครับตามจำนวนที่น้องว่าและเราพอใจนะครับเราก็ให้ นะครับพอให้แล้วก็ยกรถ มอเตอร์ไซค์ขึ้นรถคนเดียวนะครับยกขึ้นคนเดียวนะครับเราไม่มีบันไดขึ้นนะครับ มืออาชีพครับทำแบบมืออาชีพนะครับไม่ต้องมีคนช่วยนะครับมัดรถ นะครับเคสนี้ก็จบเคสนะครับใครสนใจก็ สอบถามนะครับอยากจะขายรถนะครับได้ราคาดีปรึกษาเราได้เลยครับผมขอบคุณครับ
Like a cherry bomb.